ค่ะ อยากงามที่สุดที่เห็นมา
งามคักแล้ว
เป็นร้อยพุ่นละคะแนน
ถูกใจ
สวย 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 สวยเลยจ้ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้นี่
งาม งามอยู่ งามคักอยู่
อยู่นำเพิ่นน่ะนะ ขอบารมีนำเพิ่น
บรรยายบ่ได้แหม เห็นมันแถวนี้มันบ่มีองค์งาม แล้วเพิ่นก็บ่มีเอามานะ เห็นงามคักองค์นี้
กะน้ำตาไหลเลยแม่จ๋า ดีใจภูมิใจนะ
ศรัทธามากเลย พอเหลียวเห็นแล้วน้ำหูน้ำตาไหลเลย
อิติปิโส ภะคะวา โยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะสุภะพุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
สมันตา จักรวาเรสุ อัตราคัจฉนตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุณันตุ เอกามิ โลเก สุนันตุ วานี สุนันตุ วานี เกหะ วาเทวา เราเทวดาใดที่น้อยน้อมบูชาคุณทั้งดีทั้งหลายทั้งดี วันนี้อันเป็นวันเป็นมงคลตรงกับวันอังคารปีขาลแห่งพุทธกาล นักขัตฤกษ์เต็มดวงในวันลอยกระทง ข้าพเจ้าได้ทำตามที่เป็นมงคล ได้อาราธนาอัญเชิญปู่ท้าวเวสสุวรรณได้จุติสู่ดินแดนพระนครพระนครธรรม เพื่อสืบทอดศาสนาของเราเทวดาทั้งหลาย ที่ได้น้อมนำบุญญาฤทธิ์ทรัพย์สินเงินทองทั้งหลาย ก็ขอให้หลั่งไหลเข้าสู่ดินแดนอารยธรรมแห่งนี้ เพื่อได้จรรโลงพุทธศาสนาให้เป็นปึกแผ่นในสถานที่เอกตาแห่งธรรมไว้ในพุทธศาสนา ให้รุ่งเรืองสูงส่งที่สุดในโลก เพื่อแผ่ไว้ในโลกา ในอายุสังขารไม่นานถึง 100 ปี ข้าพเจ้าขอถวายกายวาจาใจบอกกล่าว ภูมิบ้านศาลเมืองสถานที่พระนครวัดนครธรรม ดินแดนวัดป่าถ้ำเขาน้อยสิริมงคล อันเป็นดินแดนภูมิพุทธกาลศรีวิไลเชชั่น สืบทอดไว้ในชาติบ้านเมือง ให้จรรโลงถาวร ถวายบูชาแด่พระศาสนา สำเร็จด้วยแรงบุญทุกประการเทอญ สา โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตว์ ผู้มีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก รูปฌาน รูปฌานมีขันธ์ห้าขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารมีขันธ์ ขันธ์ในรูปขันธ์มีขันธ์สี่ขันธ์ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกำลังท่องเที่ยวทั้งหลาย จงเอาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาบุญเพื่อแผ่เราสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้อยู่เป็นสุข จง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ เปิดนครวัดพระนครวัดพระนครธรรม ข้าพเจ้าขอเปิดทางผ่านบุญญาฤทธิ์ในครั้งนี้ เพื่ออัญเชิญองค์ท้าวปู่ท้าวเวสสุวรรณ เพื่อเสริมทัพบารมีให้ทรัพย์สินเงินทองได้ดลบันดาลให้สร้างเมืองสำเร็จภายในวัน ขอเจ้าภูมิที่เจ้าศาลเมืองเจ้าปู่วังสมเจ้าเศรษฐาทั้ง 77 จังหวัดภูมิบ้านศาลเมืองเราเทวดาทั้งมหาสมุทรทีกว้างใหญ่จักรวาลทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนาเปิดผู้มีบุญบารมีเสด็จจากสวรรค์ชั้นจาตุมหาร่วมทัพร่วมธรรม ก่อนจะได้อาราธนาอัญเชิญองค์ช้างเอราวัณเข้าสู่พระนครวัดแห่งนี้ ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้าคุณเจ้าที่ เปิดประตูเมืองศรีวิไลให้รุ่งเรืองโชติช่วง 5,000 ถึง 10,000 ปี สาธุ
เครื่องรางวัลที่ 1 เนี่ย เครื่องรางวัลที่ 1
ไปเลย ไปเลย พุ่นเลย ไปเลย โค้งเอาพุ่นเลย
กินข้าวตายดอกถือว่าแล้ว
เอาน้ำปลา เอาน้ำปลาใส่ เอาน้ำปลาใส่
งามคัก งามคักแล้ว บัดนี้คนสิหลั่งไหลเข้ามานี่ มีคนหลงคนสิมาเที่ยวมาหยังแล้วบัดนี้ เพิ่นงาม
มาเด้อค่ะเด้อ มาทางพี้ กินอิ่มแล้วไปมาทางพี้เด้อค่ะเด้อ
จ้า
งามหลายปานใดอะ
งามหลายอยู่จ้ะ งามเป็นร้อยพุ้นละคะแนน
ถูกใจ
สวย เนาะ สวย สวย สวยเลยจ้ะ
แม่ปอเด้อจ้า รับใช้งานอยู่วัดวาอารามนี่แต่ปี 58 จ้ะ ถือว่าเป็นบุญเนาะมื้อนี้เนาะ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ เพิ่นมาไว้ให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้แหม ถือว่าเป็นบุญของอันชาวสุวรรณคูหาบ้านหินฮาวแหมจ้ะ ถือว่าเป็นบุญคัก บุญล้นไส้ ยิ่งกว่าถืกรางวัลที่ 1 แหมจ้ะ <laughs> ภูมิใจนะ รอคอยบ่คาดฝันบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้แหมจ้ะ ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญหลาย เป็นบุญของชาวอันบ้านหินฮาวในละแวกอำเภอน้ำโสม สุวรรณคูหา แล้วก็ละแวกนี่ล่ะ เขาเจ้ามากินมาทาน ศรัทธาคุณครูบาอาจารย์แหมจ้ะ ศรัทธาคุณครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาเฮ็ดบุญหลายๆ หมู่บ้าน หลายๆ หมู่บ้านที่เพิ่นมาทำบุญนี่ บ่แม่นบ้านหนึ่งบ้านเดียวเด้ เขตละแวกนี่ของอำเภอน้ำโสมของสุวรรณคูหา สิจุดศูนย์รวมกลางเป็นมรดกของโลก เป็นมรดกของโลกเลย ถือว่าโชคดีจ้ะ ดีใจที่ได้ไปรับเสด็จปู่ รับเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณ ประทานโชคลาภ ประทานทรัพย์สินให้ลูกให้หลาน ชาวละแวกนี่เป็นมรดกของโลกจ้ะ จ้ะ แม่ปอจ้ะ <laughs> รับใช้งานอยู่นี่แต่ปี 58 จ้ะ รับใช้ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาคุณครูบาอาจารย์ เพิ่นมาแต่พุ้นละ เพิ่นมาแต่บ้านสิริพรแม่จ้ะ พระอาจารย์ขวัญชัยเพิ่นมาแต่บ้านสิริพร มาให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้ เพิ่นเฮ็ดคือจั่งสิเอาไปนำบ่ได้แม่ แบบที่ว่าเพิ่นทุ่มเทแม่จ้ะ เลยศรัทธาเพิ่น นับถือเพิ่น ก็ได้ติดตามเพิ่น เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่น ถือว่าบุญหลาย บ้านหินฮาวนี่บุญหลาย เขตละแวกนี่ ถือว่าเป็นบุญ บุญล้นใส่ ขอเพิ่งปู่จ้ะ ขอเพิ่งปู่เนี่ย <laughs> ถ้ามีโชคเนาะจ้ะเนาะ ความหวังของคนจนแม่จ้ะ จ้ะ เท่านี้แหละจ้ะ
ได้ทำการทักษิณาแลขวา และจะได้เสด็จประทับบัลลังก์เพื่อสืบพระศาสนา 5,000 ถึงหมื่นหมื่นปี ขอเราเทวดาทั้งหลาย สาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ 16 ท้าวจาตุมหาราชิกา จตุรมุขทั้งสี่ ได้เสด็จสู่อาณาจักรธรรมทั้งหลาย ขอองค์ธรรมพระเจ้าได้ส่งกระแสจิตไปแล้ว ขอบุญนี้อาราธนา พระธรรมังอาราธนา พระสังฆังอาราธนา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน
โกยทรัพย์โกยเงินโกยทองครับแม่
ถ่าแล้วเนาะ ถ่ามาแต่ปี 58 จนฮอดมื้อนี้ล่ะ ปู่เอ้ย ลูกหลานถ่าแล้ว ปู่มาของบังเลยเด้อ สิ่งใดก็เป็นของลูกของหลานแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติ ลูกเต้าขอเบิกแล้วบัดนี้
สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โหตุ เต ชะยะมังคะลัง ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง โหตุ สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โหตุ เต ชะยะมังคะลัง ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง โหตุ สัมโพธิ โเต ชยมังคะลัง ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง
ข้างหลังได้ปะครับ ก็ต้องขยับถอยหลังหน่อย ถอยหลังนิดนึงครับ แยกพอดีป่ะ พอดีแล้ว ข้างหลังไหน พอดีแล้วกระบอกนะ เดี๋ยวรถออก
ข้างหลังก็อย่าเกินนะ ครับผม ขยับไปนิดนึง ถอยหลังนิดนึงบอก
พักเลย พักเลย พักเอาเลย ซ้ายขวา ซ้ายขวา
กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณโนกัมมัง ปณิธี เต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันทัตเถ ปทักขิเณ มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ ชยันตุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต
อยู่กับคุณแม่ผู้ถวายที่ดินสร้างวัด วัดป่าเขาน้อย คุณแม่ เนื้อที่กี่ไร่ครับแม่
เนื้อที่
ครับ
ประมาณ 20 ไร่ค่ะ
ถวายทั้งหมด
ถวายทั้งหมด 20 ไร่ค่ะ
แน่
นี่นะเป็นผู้ซื้อถวาย สร้างนะ
ช้างเอามาแห่
สร้างมาแห่
สร้างใส่แท่นน่ะ
เดือนหนึ่งปีใหม่บ่ครับ
3 แสนจ้ะ 3 แสนสร้าง
ประมาณเดือนเนาะ
อ๋อ
เพิ่นว่าประมาณเดือนกว่า
เอาเบอร์ไว้ให้ยาย ยายสิ
ครับ ครับ ครับ
ไปจองไว้มื้อเดียวกันที่ไปเอานี่ล่ะ ไปจองเพิ่นไว้เพิ่นเฮ็ด
อ๋อ ครับ ครับแม่
จองแล้วนี่มาพร้อมกันนี่ล่ะ จองพร้อมกัน
5 ธันวาวันพ่อ ครับ ครับ มีความสุขแม่เนาะ เป็นบุญหลาย เป็นบุญหลาย นิ่ง
ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง ชยันโต โพธิยา มู มังคะลัง ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโยโห
การุณิโกนาโถหิตายะสัพพุปานินังโปเรตวาปารมีสปปโตสัมโพธิมุตตมังเอ
งามหลายปานใดแม่
งามงามอยู่ งามคักอยู่
งามงามคือผู้นั่งอยู่นี่แหละ
<laughs>
งามคือผู้นั่งอยู่นี่แหละอ้ายเอ้ย
ครับ ครับ
แต่บารมีก็สิอยู่นำเพิ่นน่ะนะ ขอบารมีนำเพิ่น
งามค่ะ งาม ไปงาม น่าเลื่อมใสค่ะ สุดยอดเลย งามหลาย จนว่าขนคิงลุกเนาะ มาไปเห็นอยู่มื้อน่ะ ขนคิงลุกแล้วแหมจ้ะ
ขอบคุณครับ หลายปานใด
โอ้ งามคัก มันบรรยายบ่ได้แหม เห็นมันแถวนี้มันบ่มีองค์งาม แล้วเพิ่นก็บ่มีเอามานะ เห็นงามคัก องค์นี้
องค์นี้งาม
องค์ใหญ่ องค์ใหญ่งามคัก
ชอบ
องค์น้อยก็งาม
ครับ
ให้เหนือนาบุญแห่งนี้ได้ประกอบชอบกิจการแห่งธรรม ได้สำเร็จลุสู่เป้าหมายแห่งธรรมทุกประการเทอญ สาธุ พุทธกโมระภิพุตัง ทรกโมระชัง อติกาเยกายะยายะ เทวดัง ปิตัง อิติปิโส ภวายามาตโร ท้าวเวสสุวรรณ อะระหัง สุโน ระภิพุตัง ทรกโมระชัง อติกาเยยะยายะ เทวดัง ปิตัง อิติปิโส ภวายามาตโร ท้าวเวสสุวรรณ อะระหัง พุทธกโมระภิพุตัง ทรกโมระภิตัง อติกาเยยะยายะ เทวดัง ปิตัง อิติปิโส ภวายามาตโร ท้าวเวสสุวรรณ อะระหัง พุทธกโมระภิพุตัง ทรกโมระภิตัง อติกาเยยะยายะ เทวดัง ปิตัง อิติปิโส ภวายามาตโร ท้าวเวสสุวรรณ อะระหัง พุทธกโมระภิพุตัง ทรกโมระภิตัง อติกาเยยะยายะ เทวดัง ปิตัง อิติปิโส ภวายามาตโร ท้าวเวสสุวรรณ อะระหัง พุทธกโมระภิพุตัง ทรกโมระภิตัง อติกาเยยะยายะ เทวดัง ปิตัง อิติปิโส ภวายามาตโร ท้าวเวสสุวรรณ พุทธกโมระภิพุตัง ทรกโมระภิตัง อติกาเยยะยายะ เทวดัง ปิตัง อิติปิโส ภวายามาตโร ท้าวเวสสุวรรณ พุทธกโมระภิพุตัง ทรกโมระภิตัง อติกาเยยะยายะ เทวดัง ปิตัง โส ภะวะยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง สุวัณโณ วะรัง อะหัง พุทธะกัมโม ระเวตัง ธะนะกัมโม ตัง อะติกะยะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ภะวะยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง อะหัง พุทธะกัมโม ระเวตัง ธะนะกัมโม ตัง อะติกะยะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง อะหัง พุทธะกัมโม ระเวตัง ธะนะกัมโม ตัง อะติกะยะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง อะหัง พุทธะกัมโม ระเวตัง ธะนะกัมโม ตัง อะติกะยะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ภะวะยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง พุทธะกัมโม ตัง ธะนะกัมโม ตัง อะติกะยะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง พุทธะกัมโม ตัง ธะนะกัมโม ตัง ยายะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ภะวะยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง พุทธะกัมโม ตัง ธะนะกัมโม ตัง ยายะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ภะวะยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง อะหัง พุทธะกัมโม ตัง ธะนะกัมโม ตัง ยายะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ภะวะยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง พุทธะกัมโม ตัง ธะนะกัมโม ตัง อะติกะยะ ยายะ เทวานัง ปิยัง อิโส ภะวะยา มาทะโร ท้าวเวสสุวัณโณ วะรัง อะหัง พุทธะกัมโม ตัง
เดี๋ยวเราออกไปซื้อเขา ที่ไปนอนไหนนี่